สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราทำเกี่ยวกับเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่ไม้พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามต้นนี้เราอยู่กับต้นไม้ต้นนี้นะครับปลูกที่จังหวัดน่านอายุ 4 ปีนะครับ4 ปีก็จะมีต้นประมาณนี้เข้าแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้ฮวงหัวลี่นี่คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วเรากำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับมูลค่าสูงมาก มูลค่าต่อคิวบิกเมตรเนี่ยอยู่ที่ 45-60 ล้านบาทนะครับในตลาดจีนซึ่งแพงมากตกกิโลกรัมละประมาณ 10,000 บาทนะครับตอนนี้ในตลาดจีนนะอันนี้ผมพูดถึงราคาในตลาดจีนแล้วราคาในเมืองไทยนะครับราคาในเมืองไทยราคาในพม่าในลาวก็ราคาต้นหนึ่งก็ตกหลายหมื่นบาทนะครับต่อต้นตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราปลูกอายุ 10 ปีขึ้นไปนะฮะตอนนี้ ธุรกิจตัวนี้นะครับเป็นตัวที่น่าสนใจมาก เกษตรกรนะครับให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศไทยประเทศพม่าประเทศลาววันนี้ผมอยู่กับตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่ายของบริษัทหงมู่โดยตรงในประเทศสหภาพเมียนมานะครับอันนี้เป็นคุณแม่จันเปานะฮะจันเปา
ครับผมเสียงสุริยวันครับ
ครับก็ อยู่ที่รัฐฉานนะครับรัฐฉานประเทศพม่าตัวนี้ก็จะเป็นนอกจากสาขาที่เรามีอยู่ที่มันดาเลแล้วก็ท่าขี้เหล็กแล้วก็จะมีตัวแทนจำหน่ายซึ่งอย่างเป็นทางการนะครับมีเพียงเจ้าเดียวเท่านั้น บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ของเรานะครับ เราทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ย3ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็ทั้งสหภาพเมียนมาเราขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับต้นกล้าของเราทุกต้นรับประกันได้ว่าส่งออกได้ทุกต้นนะครับขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะฮะสำนักคุ้มครองพันธุ์พืชหรือไซเตสนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านเลือกซื้อต้นกล้านะครับมาปลูกท่านต้องมั่นใจด้วยเพราะพืชชนิดนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับถ้าคุณไม่ได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรกมันส่งออกไม่ได้อันนี้เป็นความจริงที่เกษตรกรต้องรู้นะฮะผมอยากเตือนไปทางเกษตรกรทางประเทศ ทางสปป.ลาวนะครับแล้วก็ทางสหภาพเมียนมาด้วยว่า ในประเทศไทยเนี่ย จะมีบริษัทอยู่ไม่กี่บริษัทนะครับที่ขึ้นทะเบียนต้นกล้าถูกต้องกับสำนักไซเตสนะครับกับไซเตสคือไซเตสนี่เป็นอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์183 ประเทศนะฮะ ประเทศพม่าก็เหมือนกันประเทศลาวก็เหมือนกันประเทศไทยก็เหมือนกันต้องทำตามกฎของไซเตสนะครับ ไม้ชนิดนี้มันติดบัญชีไซเตสบัญชี2ถ้าคุณจะปลูกเรียบร้อยปุ๊บคุณต้องส่งออกไปขายยังประเทศจีนเพราะตลาดเนี้ยตลาดใหญ่ที่สุดคือตลาดประเทศจีนนะครับแล้วก็ราคาแพงที่สุดอยู่ที่ประเทศจีนถ้าคุณส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบนะฮะ เพราะฉะนั้นให้ระวังนะครับเรื่องต้นกล้าเถื่อนต้นกล้านี่สำคัญมากนะต้นกล้า ถ้าคุณได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยถูกต้องรับรองโดยไซเตสยังไงก็แล้วแต่ 100% ส่งออกได้แน่นอนนะครับ 100% อย่างตัวนี้นะครับผมมีใบ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าคุณซื้อต้นกล้าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีใบที่รับรองโดยไซเตสแบบนี้นะครับอย่าซื้อนะฮะเพราะว่าถ้าคุณปลูกไปแล้วคุณส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบนะครับส่งออกไม่ได้มันก็คือไม้ เท่ากับไม้ยูคาดีๆนี่เองเท่ากับไม้ราคาถูกๆนี่เองเหมือนต้นฉำฉาดีๆนี่เองนะครับเพราะคุณส่งออกไม่ได้คุณต้องใช้เองนะครับ ถ้าจะขายขายที่ไหนเพราะว่าตลาดพม่าตลาดลาวตลาดไทยเนี่ยมันไม่ใช่ตลาดของไม้ตัวนี้มันจะราคาไม่แพงนะครับแต่สำหรับประเทศจีนแล้วต้นนี้มันแพงมากเพราะฉะนั้นคุณปลูกใช้เวลา9ปี10ปี10ปีถึง12ปีมันเสียเวลานะครับเสียเวลานานมากปลูกเป็นเวลา10ปีสุดท้ายมาเราจะส่งออกไม่ได้อันนี้คุณต้อง สอบถามไปที่คนที่จำหน่ายต้นกล้าพันธุ์ด้วยนะครับว่าคุณได้ขึ้นทะเบียนกับไซเตสหรือยัง สำคัญมากนะครับผมอยากฝากเพราะพม่าตอนนี้ มีเจ้าที่มาขายเยอะมากตอนนี้เยอะมากคือเอาเมล็ดมาขายกันนะครับเอาต้นกล้าเถื่อนมาขายกันต้นกล้าเถื่อนคืออะไรต้นกล้าเถื่อนก็คือต้นกล้าที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับไซเตส ถ้าคุณไม่รู้เรื่องกฎหมายไซเตสเลยคุณปลูกไม้ชนิดนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณปลูกถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้แต่ตัดไม่ได้ปลูกได้แต่ส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบนะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายตัวนี้มันสำคัญครับสำคัญของเราเนี่ยรับประกันนะครับทุกต้นอันนี้เราได้ทดสอบแล้วนะครับว่าส่งออกได้จริง นี่ก็คือเป็นใบที่ส่งออกนะครับ2ใบนะ2ใบเลย ใบนี้ส่งออกสปป.ลาวนะครับส่วนใบนี้ส่งออกสหภาพพม่านะครับเมียนมา ผมส่งออกได้ทั้งสองนะครับจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ผู้ส่งออกก็คือ บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับยอดแกงกาฬสินธุ์นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทหงมู่อันนี้ส่งออกไปสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ส่งออกไปสหภาพพม่าผ่านทุกหน่วยงานนะครับมีตาประทับของกรมวิชาการเกษตรนะครับมีตาประทับแล้วก็มีลายเซ็นนะฮะทุกอย่างผ่านทุกหน่วยงานส่งออกไปได้จริงนะครับตอนนี้เราส่งออกไป ยังสหภาพพม่านี่ไม่ต่ำกว่า 300,000 ต้นนะฮะแล้วก็สปป.ลาวไม่ต่ำกว่า 300,000 ต้นเช่นเดียวกัน รับรองนะครับจากกรมวิชาการเกษตรของประเทศไทยสำนักไซเตสนะครับไซเตสของประเทศไทย แล้วก็ไซเตสของพม่าไซเตสของลาวรับนะครับ ถ้าคุณมีต้นกล้าที่ถูกต้องแบบนี้รับประกันได้ว่าทุกต้นเวลาคุณปลูกไปแล้วแบบนี้นะครับถ้าโตขนาดนี้แล้วอันนี้4ปีเราต้องใช้เวลาถึง10ปีกว่าจะโตกว่าจะส่งออกได้นะครับ10ปีก็ต้นจะโตประมาณนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง10นิ้ว อันนั้นก็คือเป็นขนาดตลาดที่คุณจะสามารถส่งไปยังประเทศจีนได้ ถ้าสมมุติว่าคุณขึ้นทะเบียนอะไรถูกต้องเรียบร้อยรับประกัน 100% นะครับในเมื่อต้นกล้าเราส่งไปยังประเทศลาวถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างได้ ต้นกล้านะครับเราส่งถูกต้องตามกฎหมายไปยังประเทศลาวยังประเทศพม่าได้เพราะฉะนั้นไม้นะครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายที่แน่ๆคุณส่งออกได้ทุกที่ในโลกนี้นะครับเพราะไซเตสคือองค์การ อนุสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยไซเตสควบคุม183ประเทศนะครับ183ประเทศใช้กฎเดียวกันกฎหมายเดียวกันนะฮะกฎหมายไซเตสซึ่งมันจะครอบคลุมอยู่ผมอยากให้คนในสหภาพพม่านะครับ ในเมียนมาเนี่ยรู้ว่ามันมีกฎหมายนี้อยู่เราไม่ใช่ว่าเราใช้กฎหมายพม่าหรือกฎหมายลาวที่จะมาควบคุมไม้ที่ติดบัญชี2ไซเตสนะครับ เราต้องใช้กฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้น ไอ้ต้นกล้าเถื่อนนะครับเมล็ดเถื่อนผมรู้ว่าพม่าเนี่ยมันติดกับจีน แต่ว่าคุณจะส่งผิดกฎหมายไปตลอดเนี่ยคุณทำไม่ได้แน่นอน 100% นะฮะ คุณจะผิดกฎหมายตลอดเวลาใช้ต้นกล้าเถื่อนปลูกเรียบร้อยเราก็ลักลอบขนไปทีละต้น2ต้นไม่ไหวครับถ้าสมมติว่าคุณปลูกเป็นหมื่นๆต้นคุณจะทำยังไง นะเพราะฉะนั้นผมอยากฝากไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราเป็น ไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับแล้วครับ
เชื้อชาติไทยใหญ่นะครับคราวนี้อยากให้อธิบายเป็นภาษาไทยใหญ่นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางสหภาพพม่านะครับ
มาสุงคาเขาเป็นเสียงสุริยาวันค่ะเขาเมื่อเหลียวเขาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ของหงมู่ไทยแลนด์ค่ะเมื่อเหลียวเขามามีอยู่ที่จังหวัดน่านที่เมืองไทยค่ะเนาะอันนั้นในเขาใครมาเนี่ยว่าต้นไม้พะยูงค่ะต้นไม้พะยูงเนี่ยเป็นในมี4 ปีค่ะนะต้นไม้พะยูง4 ปีมันใหญ่ขนาดไหนค่ะมันใหญ่ไว้เต้ๆค่ะมันเป็นไม้พะยูงไหหลำที่มันกาเลยเสเปิ้นกาคันใหญ่เลยเสเปิ้นในเมืองเขค่ะสังเจอว่าพี่น้องเขามาผูกเกี่ยวกับรองการเกษตรอีสังเสียงมา ไม้พะยูงในเป็นอันสุดยอดที่สุดอันมันกาเลย ที่สุดค่ะก็เปิดเจ้านั้นแหละหนังคือพี่น้องเขาป้อได้ไล่มักมีดีเป็นก็เย็นกว่าวันตามเมื่อนานั้นไม่พายุงใน มันเดี๋ยวเลยคืนทะเบียนค่ะเดี๋ยวเลยคืนทะเบียนเจ้าหนังคือไหนมันเดี๋ยวเลยมีชายเด็ดสองค่ะเดี๋ยวเลยมีชายเด็ดค่ะมันไม่พายุงในไหลำในมันเดี๋ยวอยู่ใน ของชายเด็ดสองแล้วก็สังเจอว่าเขาเหมือนหนังการน้ำเข้าการน้ำออกตั้งเสียงเจ้าในมันเดี๋ยวเลยมีในไหวในทั้งหมดค่ะไหวชายเด็ดสองนั้นมันบอกว่าเป็นอีสังไหนมันเป็นว่าที่อันปาก83จึงเมืองไล่ใจกันค่ะปาก83จึงเมืองเพราะว่าอำไลใจบ่ในจึงในต้นไม้เอียงก็ยาตัวสัตว์ก็ยามันเต็มออกเลยค่ะถ้าว่าเอาออกในก็มันผิดปักเปิงเลยค่ะกอบไหนพี่น้องเขาเพราะว่าพี่น้องเขา เอาเมื่อกว่าเสร็จแล้วมาปั่นแห้งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อันนั้นก็กลุ่มมันนี่หงมู่อันมีอยู่ที่สาขามันที่มันเดเลยแล้วก็มีอยู่ที่จาชิเล็กด้วยค่ะ แล้วก็อันปันแห้งที่ขาวเขาอันขาวเขาเป็นตัวแทนที่ในกลุ่มมันนี่หงมู่ไทยแลนด์ได้ไหน ขาวเขามีไว้รับประกันแล้วก็มีไหวครับห้องมีใช้เจ็ดกำเดียวค่ะอันนี้พี่น้องเขาอำดับโหลได้ไม่เจอลองการซื้อการเข้าการออกดังเสียงค่ะอันนี้เขาส่งเข้าในเมืองลาว เป็นโหนับเสียนมันค่ะมีอยู่300,000ปลายค่ะส่งเข้าในเมืองมานในเมืองใต้ก็มีอยู่300,000ปลายค่ะสังเจอว่าพี่น้องเขา ซื้อต้นไม้ไหนอย่าไปเอาเปิ้นว่าค่ะนะอันไหนเปิ้นมาขายบันเฮาเยาก็เฮาแต่ขายบันเปิ้นในฉะนั้นข้อความอันว่าเปิ้นได้เฮาบอกว่าเฮามีความที่ว่าเฮาปรึกษาของเฮาค่ะนะอย่าไปเอาเปิ้นว่าก็เบอร์สั่งในไม้เฮาที่เฮายำพี่น้องใต้เฮายำตัวทบมาค่ะเนาะเหมือนหนังไม่หอมไหนเฮายำเอาเปิ้นว่ามาค่ะ อย่างเอาเปิ้นว่าจะหนังหือนะเปิ้นมาขายบันเฮาเยาก็เฮาเดี๋ยวขายบันเปิ้นเปิ้นเป็นพาเฮาหมู่ค่ะอันนั้นเฮาใจเปิ้นค่ะนะเฮาเป็นเฮาหนังกันยาก็เฮามีเอกสารเฮามีเจอันถูกปักเปิงกำเดียวค่ะกอบไหนพี่น้องเฮาเขา อีสังก็เยาเฮามันเดี๋ยวได้ซักเจนหรือทำตัวเจ้าก็ว่าอันเฮาเฮ็ดใน เฮาอย่าไปเอาเปิ้นว่าเอาลองว่ามันมีผืนดิผืนไร่เป็นตั้งการนะคะอันนั้นเพราะว่าพี่น้องเฮาเขาปลูกมาคาดัง9 ปี 10 ปีในต้นไม้ในเมื่อเหลือมี4 ปีค่ะเนาะเพราะว่า10 ปีมาเนี่ยมันได้ใหญ่หมดแต่ไหนค่ะเพราะมันใหญ่แต่ไหนในพี่น้องเฮาเขาเตียบขายเลยค่ะอันเตียบขายนั้นพี่น้องเฮาเขา สังเกตว่า ถึงข้าวยามนั้นในบริษัทอันเป็นกลุ่มมันของหมู่ไทยนั่นแต่ฮับซื้อพี่น้องเขาแน่นอนค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยว ฟังทางคุณแม่จันเปาด้วยนะครับ คุยเป็นภาษาไทยใหญ่เลยก็ได้ครับ กับพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่พม่านะครับพอดีเราก็มีความเป็นห่วงนะครับ ความกังวลสำหรับเกษตรกรที่พม่านะครับ เพราะว่าพม่านี่เพิ่งจะเริ่มทำที่ไทยเราปลูกมา 6 ปีแล้วนะครับ ตัวนี้ต้นนี้ 4 ปี แต่ผมทำมา 6 ปีแล้วผมรู้นะครับ ว่าตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้บริษัทหงมู่นะครับเป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง แบบนี้นะครับ ทุกต้นรับประกันทุกต้นส่งออกได้สำหรับประเทศพม่าเนี่ยเพิ่งจะเริ่มใหม่ เราก็ต้องมาแนะนำนะครับ เกษตรกรว่าคุณปลูกไปแล้ว มันใช้เวลานานไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกมาแล้ว 10 ปี ถ้าส่งออกไม่ได้เนี่ยเสียดายโอกาสเสียดายเวลานะครับ คุณทำอะไรเนี่ยต้นกล้าที่มันเป็นต้นกล้าเถื่อนยังไงมันก็เถื่อนมันส่งออกไม่ได้นะครับสำคัญมาก อันนี้อยากให้คุณแม่แนะนำนะครับเกษตรกร เพราะว่าตอนนี้มันมีคนที่มาขายเยอะมาก ขายต้นกล้าขายเมล็ดก็มีใช่ไหมฮะขายเมล็ดก็มีที่พม่า ขายเมล็ดคราวนี้พอขายเมล็ดเราเพาะเองปลูกเอง สุดท้ายส่งออกไม่ได้ มันจะเกิดความเสียหายกับเกษตรกรนะครับ เหนื่อยมากเหนื่อยเรียบร้อยปุ๊บมันไม่ได้ตังค์เนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะซื้อนะครับ จะซื้อต้นกล้าทุกต้นนะฮะให้คุณถามคนขาย ขอดูเอกสารนะครับ ว่าคุณมีเอกสารจากไซเตสไหมรับรองไหมแบบนี้ เอกสารรับรองต้นกล้าทุกต้นนะครับ อันนี้สำคัญมาก มันไม่ได้เหมือนคุณปลูกพริกปลูกมะเขือ คุณปลูกต้นสักปลูกต้นไม้อะไรก็แล้วแต่อย่างอื่นนะครับ มันไม่เหมือนกัน ถ้าคุณปลูกตัวนั้น คุณไม่จำเป็นต้องมีใบอะไรก็ได้ เพราะมันไม่ติดบัญชี2ไซเตส แต่ตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับ บางท่านบอกว่า ประเทศจีนรับซื้อหมดละไม้ทุกอย่างประเทศจีนรับซื้อหมด รับซื้อหมดแต่ส่งออกไม่ได้นะครับ ส่งออกไม่ได้สำหรับไม้ที่ติดบัญชี2ไซเตส ถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นที่มันไม่ติดบัญชีไซเตสอย่างไม้สัก ไม่ได้ติดบัญชีไซเตสเนี่ยคุณก็สามารถส่งออกได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีใบ อนุญาตจากไซเตสแบบนี้ แต่ไม้ชนิดนี้คุณจำเป็นจะต้องมีใบอนุญาตจากไซเตสมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่ถามว่าเกษตรกรไม่ต้องมาคิดอะไรมากครับเกษตรกรให้ถามอย่างเดียวว่ามีใบรับรองจากไซเตสไหมไซเตสนะครับจำไว้เลยคำนี้นะฮะเพราะว่าคุณปลูกไปแล้วมันจะเกี่ยวกับชีวิตคุณตลอดไปนะครับ ถ้าคุณไม่มีใบรับรองจากไซเตสคุณส่งออกไม่ได้ให้จำไว้แบบนี้นะครับแค่นี้ครับ ฝาก
อ๋อมาซุงค่ะ ไม้พยุงตีคาเขานำออกในเมืองไทยในค่ะ เยี่ยวก็มันเต็มเหมือนกันตั้งของเปิ้นค่ะตีคาเขาในหนึ่งเฮาแต่มีซิปปิ้งการส่งออกแฮไซเต็ดเพราะว่าเฮามีไหน ตาเฮาเตเอาต้นไม่ออกกะ2ต้น3ต้นหมักมงมาล่างในก่อนไหลค่ะก็เปิ้นนั้นแหละ ปักเปิงวานเมืองไหนนั่นน่ะเนาะ หมายถึงว่ากฎหมายเมืองไทยนั่นน่ะมันได้ถูกต้องกันเหมือนกันเปิ้นเจอปักเปิงเหมือนกันกูเมืองค่ะเหมือนเจ้าหนังที่เมืองมานใน ของเมืองใต้กูตีผูกหมู่เมื่อเร็วนะอำจะเลยว่าใครผูกใครผูกตี้แท้ จังหือก็ผูกเลยจังหือก็ขายเลยขายเฮ็ดตั้งเถินตั้งหางกะเจ้านั่นแน่เพราะว่าเฮาผูกนำแน่ เมื่อนามามันตื้นเต เดือดร้อนเนาะเพราะว่ามีเบาหางหิงมาแน่คุณตรงเขานำออกปันเฮาเจอก็ เตมันล้มกันแฮวขายจ้อมกันแนมไรค่ะเพราะว่าเอากะที่เฮาหลายต้นหลายต้นในตาเฮาเดเอาออกหลานแน่ 3เฮงต้นไหนก็3เฮงต้นนะบ่ว่าเหลือกันไหนก็เปิ้นก็ปันเฮาออกเป็นเรื่องไหนค่ะย้อนเปิ้นนั้นบ่ว่าเตผูก ลองไม้พยุงไหน เด็บเห็นดีๆว่าเจ้ามันเป็นเผาจ่องมันได้มาไล่สดในเปิ้นจ่องมันมาปรากฏโตเหมือนอย่างคุณตรง พยักเหมือนเจ้าหนังที่นั่นคุณตรงออกมาเข้าตั้ง5-6 ปีแน่เพราะว่าถูกกฎหมายแน่เปิ้นก็เงียบกว่าเอาแน่ใครลาเรื่องไหนค่ะเพื่อเด็กก็ซื้อต่างตี เบาซูมีแหงละลายจ่องเหมือนกันตั้งคุณตรงเขา เพราะว่าแต่มีเจ้าเหลียวแห่หลายสาขาตั้งที่พม่าแห่ลาวแห่ซึ่งไหนค่ะพี่น้องเฮาเขาที่เมืองใต้ก็ดีในเมืองไทยที่ผูกก็ดีเยาก็เฮาเรียบเฮียนอันแต่มันเยาก็เฮาเป็นของหงมู่ไทยแลนด์เหมือนหนังหงมู่เมียนมาดีตาคีเล็กดีมันดะเลเยาก็เมืองลาวที่คนตรงเขาเลยนำออกให้ถูกต้องตามกฎหมายในไทยและในของประเทศนั้นๆมันมี เหมือนว่า เอามาที่เดียวกัน หงมู่ที่เดียวกันไม่เหมือนกันขายออกได้เหมือนกันไม่ใจว่าเอามาผสมกันแล้วผูกในแป้งเร็วกันคุณตรงแต่หับเอาทั้งหมดใจค่ะเดี๋ยวไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณโต้ง
ไม่ใช่ครับเพราะว่ามันต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้นะครับใครที่อ้างนะครับใครก็อ้างได้นะมันมีหลายๆบริษัทที่ใช้รูปของบริษัทหงมู่นะครับไปในการที่จะขายต้นกล้าเขาก็เพื่อแค่ขายต้นกล้านะครับขายต้นกล้าถามว่ามันส่งออกได้ไหมส่งออกไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้ รู้ไหมว่าทำไมผมรู้นะครับทำไมผมรู้เพราะผมเป็นคนแรกเป็นเจ้าแรกนะครับที่ปลูกในประเทศไทยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผมขึ้นทะเบียนเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับถูกต้องตามกฎหมายและผมส่งออกเป็นเจ้าแรกที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยผมส่งออกเรียบร้อยใบนี้เป็นใบที่ส่งออกนะครับภูมิใจนำเสนอเลยครับว่าใบนี้ผมใช้ในการที่จะขออนุญาตส่งออกนะครับ Export Permit ใบนี้คือใบ Export Permit นะฮะใบขออนุญาตส่งออก เพราะฉะนั้นไม้ที่มีมูลค่าสูงไม้ที่แพงแบบนี้นะครับคุณต้องรู้กฎหมายด้วย ผมเป็นเจ้าแรกที่ส่งออกได้ผมเลยมีสิทธิ์ที่จะพูดนะฮะผมมีสิทธิ์ที่จะพูดผมมีสิทธิ์ที่จะแนะนำนะครับผมไม่อยากให้คนอื่นเดินหลงทางนะครับผิดทางก็คือว่าตอนนี้ใครพูดอะไรก็พูดได้เพราะเขาอยากขายต้นกล้าแต่สำหรับเราไม่นะครับสำหรับเราเราต้องการขายไม้ เราเป็นเจ้าที่รับซื้อไม้นะครับรับซื้อไม้ชนิดนี้แต่เราก็ต้องเริ่มจากเกษตรกรให้เกษตรกรปลูกก่อนเพราะไม้ชนิดนี้มันเป็นไม้ที่ติดบัญชี2ไซเตสมันเป็นไม้ที่ไม่เคยมีในป่าของประเทศพม่าของประเทศลาวของประเทศไทยมันไม่เคยมีในป่าของ3ประเทศนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นมันเป็นไม้ต่างถิ่นมันเป็นไม้ที่ติดกฎหมายมากับประเทศจีนด้วยนะฮะกฎหมายไซเตสเพราะฉะนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้นะครับปลูกแล้วส่งออกไม่ได้เนี่ยคุณเสียใจมากนะฮะและทางเราก็รู้สึกเสียใจมากด้วยที่คุณปลูกแล้วมันส่งออกไม่ได้มันทำเงินให้ไม่ได้ทั้งที่ถ้าคุณทำถูกต้องนะฮะคุณทำถูกต้องคุณลงทะเบียนแบบนี้ถูกต้องนะครับทุกอย่างถ้ามาจากไซเตสขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ยไร่หนึ่งมูลค่า 1-5 ล้านบาทนะครับมูลค่าคือมูลค่าเพิ่มมันสูงมาก 1-5 ล้านบาทต่อไร่ แต่ถ้าคุณปลูก อย่างเฮกตาร์หนึ่งมันก็มูลค่าตั้งต่อเฮกตาร์นะครับ มูลค่าประมาณสัก6 ล้านถึง10 ล้านนะครับ15 ล้านประมาณเนี้ยคือมูลค่ามันสูงมากผมไม่อยากให้เกษตรกรมา คิดทำแบบมือสมัครเล่นนะฮะอีกต่อไปเพราะมือสมัครเล่นเนี่ยเราก็คือปลูกตามแล้วแต่เราอยากจะปลูกมันไม่ใช่นะครับคุณอยากปลูกที่ไหนก็ได้เหมือนไม้สัก มันไม่ใช่นะครับจากนี้ไปโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสคุณต้องศึกษาเรื่องกฎหมายด้วยไม่งั้นคุณก็ต้องเป็นเหยื่อนะครับเป็นเหยื่อของคนที่เขาอยากขายต้นกล้าเพียงแค่อยากขายต้นกล้าเอาอะไรมาขายก็ได้นะครับแต่ถ้ามันผิดกฎหมายตั้งแต่แรกส่งออกไม่ได้คนที่เสียก็คือคนที่ปลูกนั่นเองนะครับฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ